สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมนัทนะครับ วันนี้ผมก็เนี่ยอยู่กับ เห็นชัดไหม มาม่าผัดขี้เมาทะเล นี่ภูมิใจนำเสนอมากครับผมทำเองด้วย หอมด้วย รสชาติเป็นไงไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมกัน คืออยากจะทำเมนูที่พิสดารกว่านี้ก็คือไปดูคลิปคลิปหนึ่งมาที่เขาทำมาเกี่ยวกับอาหารทะเล แล้วผมอยากกิน แต่ ทำได้แค่นี้ อ่า เป็นมาม่าผัดขี้เมาทะเล ไม่ยากมาก ซื้อมาม่าผัดขี้เมาแห้งมาห่อหนึ่งแล้วก็มาผัดใส่ จบเลย จริงๆไปสั่งกินที่ร้านก็ได้นะ แต่ว่า มันไม่สะใจอ่ะ มีกุ้งอยู่มันตัวสองตัวสามตัว ผมก็เลยซื้อกุ้งมาต่างหาก ตัวใหญ่ด้วย หลังจากนั้นปุ๊บผมมาแกะกุ้งเสร็จผมผัดเลย ได้กลิ่นผัดขี้เมาครับ คือผมไม่ได้โฟกัสที่เส้นนะ ผมแบบโฟกัสที่กุ้งเพราะผม อยากกินอาหารทะเลอ่ะ ดูในหลายๆคลิปแล้วแบบยั่วน้ำลายมากเลย ผมใส่ประมาณยี่สิบตัวได้อะ พริกก็ยี่สิบ เผ็ด วิธีทำก็ไม่ยากครับ ขอแค่คุณมีกุ้งกับมาม่าผัดพริกเมาหนึ่งห่อ โหดูพริกสิ ใครที่ชอบกินอาหารทะเลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะ ที่ชอบกินสายเนี่ย โอ้มาแล้ว ต่อครับ โอ้เผ็ด ถ้าลดพริกลงสัก ห้าลูก น่าจะโอเคแล้ว โหดูพริกสิครับ นี่คือที่ยังไม่ละเอียดนะ โหเผ็ดจริงครับ โอ้เผ็ดครับ โอ้โหตัวอีกตัวตัวใหญ่ โอ้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับสำหรับคลิปนี้ ผ่านครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย